อยากมีให้รีบสร้าง อย่ามาอ้างว่าบ้านจน อยากมีต้องอดทน เพราะความจนมันน่ากลัว กราบขอสวัสดีพี่น้องนะครับ ชาวเกษตรกร ผู้รัก เกษตรอินทรีย์นะครับ เช้าวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบ เอ็ด นะครับ เช้าอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมีนาคม ที่ บ้านสวนพอเพียงนะครับ ตำบลมะขามคู่ อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ พาพี่น้องมาชมสวน อัปเดตกันนะครับ ว่า ในโซนนี้เป็น โซนของ แตงนะครับ แตงกับแตงกวากับถั่วฝักยาวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันครับ พี่น้องครับ ตอนนี้เริ่มแตงก็เริ่มขึ้นค้างแล้วครับ พี่น้อง แตงเริ่มขึ้นค้าง ขึ้นค้างแล้วก็ เริ่มออกดอกตัวผู้แล้วครับ นะ เริ่มออกดอกตัวผู้แล้วนะครับ ขึ้นค้างแล้วก็ออกดอกตัวผู้แล้วครับ พี่น้องครับ เริ่มขึ้นค้างออกดอกตัวผู้ หลังจากที่มันออกดอกตัวผู้แล้ว ก็จะออกดอกตัวเมียนะครับ ก็คือติดผลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราต้องบำรุง เพื่อให้มันติดผลนะครับ โดยการใส่ขี้ไก่นะครับ คือผมจะเอาขี้ไก่มาใส่นะครับ เพื่อให้มันติดผลนะครับ ดอกเหลืองอลามเต็มไปหมดครับพี่น้องครับ แต่มีดอกแต่แต่ดอกตัวเมียนะครับ ซึ่งมันจะสร้าง เอ้ย มีแต่ดอกตัวผู้นะครับ ซึ่งมันจะสร้างเกสรก่อน นะครับ ภาพรวมๆก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ ผมเอาขี้ไก่มาใส่ให้แล้วนะครับ เอาขี้ไก่มาใส่ เป็นแถวหมดแล้ว นะ ซุ้มนี้จะเป็นซุ้มของแตงกวานะครับ แล้วก็ถัดไปจากตรงนี้ก็จะเป็น ถั่วฝักยาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูถั่วฝักยาวกันนะครับ พี่น้อง แมลงเต่าทองมาแล้ว ตัวกินใบ แมลงเต่าทองเนี่ย กินใบแตงกินใบ ถั่วฝักยาวนะครับ นี่ถั่วฝักยาวก็ เริ่มแล้วครับ เริ่มแตกกิ่งก้านสาขา นะครับ รู้สึกว่าจะมีช่อดอกแล้วด้วยครับ พี่น้องครับ มีช่อดอกแล้วครับ ตรงนู้น ติดฝักน้อยแล้วครับ อันนี้คือ ถั่วฝักยาวนะครับถั่วฝักยาว บางคนเขาทำ เขาทำแบบ เขาทำแบบตั้งต้นเดียวตั้งค้างเดียวแล้วก็ให้มันขึ้นสูงๆครับแต่ผมทำค้างแบบ slope นะครับเป็นจั่วนะครับ นี่ครับผลการเด็ดยอดนะครับเด็ดปลายยอดนะเด็ดปลายยอดปุ๊บมันจะแตกนี่ครับตาดอกนะครับ ตาดอกตาดอกแล้วก็ ถัดจากตาดอกก็ยังมี ยอดใหม่ยอดใหม่ขึ้นมาด้วย ตาดอกนะครับ แทงตาดอกเพียบเลยครับพี่น้องครับนี่เห็นไหม ตาดอกข้างนั้นเลยครับ ถ้าเราเด็ดยอดมันปุ๊บมันจะแทงตาดอกขึ้นมาทันทีเลยครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวคอยดูครับอีกประมาณสักสองอาทิตย์นี่ ฝักจะเริ่มเต็มไปหมด เดี๋ยวค่อยมาดูตอนนั้นจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ นะครับหญ้ารกมาก เกษตร ของเราเป็นอินทรีย์ล้วนๆนะครับไม่มีการฉีดยาฆ่าแมลงไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ใช้แต่ ขี้ไก่ขี้วัวนะครับ มีขี้ไก่มีขี้วัว รวมๆก็เป็นประมาณนี้ พอมันยอดมันขึ้นสูงแล้วให้เด็ดยอดนะครับพี่น้องผมเด็ดไล่เด็ดยอดมัน พอเราเด็ดยอดมันปุ๊บมันจะแตกตาดอกนะครับตามข้อ ตามข้อของใบนะครับ บางที่ที่ใบเขาหนาๆเขาใช้วิธีการเด็ดใบนะครับลิดใบออกแล้วมันก็จะแทงตาดอกออกมา ครับอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เจ้าเกษตรกร ทุกคนได้ปฏิบัติตามนะครับ ผมก็เพิ่งมาเรียนรู้เนี่ยนะครับผมก็รู้มาจากครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่ง อีกทีหนึ่งนะครับที่ท่านคอยแนะนำเรา นี่ครับ ยอดมันสูงแล้วเราก็ เดี๋ยวเลยครับ โอเคครับคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ รับรู้ วิดีโอใหม่ๆที่ผมที่บ้าน สวนพอเพียงเนี่ย ได้แนะนำออกไปนะครับจะได้จะได้รู้ทัดกันนะครับจะได้อัปเดตอะไรใหม่ๆนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ เกษตรอินทรีย์วิถีบ้านๆครับตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อมาเป็นเกษตรอินทรีย์วิถีบ้านๆแล้วนะครับแล้วก็ ฝากติดตามเพจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพจ เพจ ในเพจ Facebook นะครับชื่อเพจว่า เกษตรอินทรีย์วิถีบ้านๆนะครับ แล้วก็ฝากอีกช่องนึงนะครับคือช่อง ผู้ชายขายแหนมครับพี่น้องครับใครอยากได้แหนม แซ่บๆไปทานก็ติดตามได้ในช่องเพจนะครับผู้ชายขายแหนมนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังยืนงงอยู่ในดงถั่วอยู่ครับพี่น้อง จบเพียงแค่นี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ